อย่าลืมติดตามช่องน้อง บี เอ็ม กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ปึ๊บ ก็ติดตามแล้ว
วันนี้มาพบกับพวกเราช่องอะไรนะครับ
ช่อง บี เอ็ม อนาวิน
ทีวี ลืมชื่อช่องตัวเองได้ไง อ้าววันนี้พวกเราก็จะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ
ไข่ kinder ครับ
อ่าไข่ kinder นะคะ
สี่ฟอง
สี่ฟองใช่ถ้าเป็นไข่จริงๆสี่ฟองแต่อันนี้สี่ลูกใช่ไหมต้องเรียกสี่ลูกอ่ามีสีอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ สีเหลืองสีเขียวสีชมพูสีเขียว
โอเค
ไอ้นี่เขียวเข้มอันนี้เขียวอ่อนดิ
ละ อ๋อนี่อ่ะน้องบีเอ็มโชว์เพื่อนกับแม่หน่อย ดู นี่ ไปโชว์ใกล้ๆ วันนี้เอาอะไรมาโชว์ด้วย ฮะเขาเรียกว่าอะไร
แมว
เรียกว่าแมวเขาเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะยายเขาคีบมาให้จากตู้คีบใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่น้าอยากแกะไอ้ไอ้ลูกนี้แล้วอะ
อ่ะน้องน้องเลือกสองลูกแต่แม่แกะสองลูกน้องเอาอันไหนกับอันไหน
แล้วแม่เอา เอานี้แล้วกัน
โอ้โห มีสีเหลืองที่แม่อยากได้ด้วยอ่ะ
โอ้ยอยาก
แม่ได้สีเขียวอ่อนกับสีชมพูน้องเบียมได้สีไหนอย่าเพิ่งแกะสิ
เอา
โชว์ก่อนเอาสีไหน ได้ สีเขียวเข้มกับสีเหลือง อ่ะใครแกะก่อน
เอ้ยแม่ไม่แกะไอ้สีเขียวอันนี้ก่อนอยากรู้ของเล่นอ่ะ
โอเคไม่รู้ว่าจะได้ของเล่นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ
คือถ้าเขย่าแล้วว่าเสียงเหมือนกัน
เสียงเหมือนกันเนาะอาจจะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ดูไซดูไซแกะด้วยแม่แกะด้วยงั้นอ่ะ
แม่แกะให้หน่อย
อ่ะ โห
โอ้โห แกะได้แล้ว
อันไหนขนมอันไหนของเล่นอ่ะอันนี้ของเล่น
อันนี้ของเล่นชัวร์
โอเค
ไอ้ช้อนขนม
โอ้ โหย่นเลย
หมูม้า
ย่นเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย
วาย
ได้ควายเหรอ อันนี้สีชมพูได้อะไรอ่ะสีเขียวได้ควายสีชมพูเป็นของเด็กผู้หญิง
คืออะไรอ่ะ
อุ้ยได้กวางอุ้ยใช่กวางไหมอ่ะ
ไม่ได้ควาย
น้องมี
ต่อไงเดี๋ยวควายธนูอ่ะ
อืมได้กวางอันนี้เดี๋ยวแม่ต่อให้ดูก่อนนะ นี่ใส่หน้าเข้าไปหนึ่งที แล้วก็ใส่อะไร อันนี้เป็นแหวนเหรอ อันนี้เป็นแหวน
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นแหวนใส่นิ้วไหนแม่ได้ นิ้วแม่ใหญ่
แม่เอามึงเอาไปใส่กวางเปล่า
นี่
แม่ประกอบควายธนูให้หน่อย แม่ประกอบให้หน่อย
โอเค อ๋อติดอันนี้ก็ติดบนหลังหลังอันนี้ได้ด้วยนี่
ใช่ไง
นี
อุ้ยน่ารักอ่่ะ
อันนี้น่ารักอะของเด็กผู้หญิงอะอันนี้เป็นลายควายธนูเหรอ
จบข่าว ไม่ได้ใส่นิ้วไหนฮะ
นี่ อันนี้เป็นเหมือนกระทิง
โอ้โห
กระทิงไม่ใช่กวาง
เออกระทิงกระทิงกระทิง
โอเคอะแกะตัวต่อไป อันนี้โชว์
ตัวต่อไปของแม่ได้อะไรอ่ะ
นี่โชว์
อุ้ยขอสลับกันได้ไหมอุ้ย ข้อมือ
ไม่ใช่อันนี้ของน้อง บี เอ็ม น้อง บี เอ็ม ไปตั้งโชว์เพื่อน เอากระทิงไปตั้งโชว์เพื่อน ชุบ อ่ะแกะ อันนี้ของแม่สีเขียวอ่อน
จบแกะผิดไปแล้ว
อ้าว อันนี้ขาด เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนนะ
โอ้ หมี ไอ้หมี
โอ้โห
รอยเท้าหมี
อันนี้ได้อะไรนะ
หมี หมีผู้ หมีผู้
อันนี้สีเขียวอ่อน โอ้ยย่า ได้ตัวนี้เลย
โอ้มาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเป็น secret ป่ะเนี่ย อ๋อ น้องเมียได้หมีเหรอ
มาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน โอ้ ได้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ได้เหมือน ได้มาคู่กันเลย อ่า เดี๋ยว นี่
ได้เลยอ่ะ
น่ารักไหม นี่ น่ารักไหม
แม่หมีตาบอด ไม่มีลูกตาอ่ะ
ไม่ใช่ ก็อาจจะตานิดเดียว
ตาแบบ เท่ามุกอ่ะ
อ๋อ ตาเล็ก ตาเล็กไปไหนดูดิหมีเขาใส่อะไรบ้าง โอ้หมีเขามีที่ยืนด้วยเหรอ ไม่ใช่
ยืม
ที่ยืนนะรู้แล้ว แต่หมายถึงว่าต้องใส่หมีเข้าไปก่อนเหรอ
แม่เป็นไงทำแบบนั้นไหม ทำแบบนั้นไหม คือเขาไม่แตะไหล่เปล่าแตะ
อ๋อ อ๋อ
แตะไหล่แล้วตามจะเหล่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาไม่แตะไหล่
นี่
จ๊บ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 เดี๋ยวนี้
ร้านนี้เขาอยู่ตรงไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ
นี่นี่นี่
มีสิ่งข้างล่างข้างล่างเปล่า บังได้ มั้ง อืม อืมอืม
เขาให้โชว์ยังไงอันเนี้ย หรือแม่ใส่ด้านผิด
ถูกเปล่า แป๊บนึง อ๋อแม่เขาใส่ใส่แบบไหนก็ได้ตามใจเนี่ยใส่แบบนี้ก็ได้เนี่ย เอโอเอเอ
อย่างนี้เหรอ นี่พี่หมี อืมสองสองตัวนี้เขามาคู่กันเขาชื่ออะไรนะ เขาชื่ออะไรอ่ะ
มันก็ต้องคู่กันเปล่า
เขาชื่ออะไรอ่ะแม่ไม่รู้จักอ่ะน้องไม่รู้จักเปล่า
อืมจำไม่ได้
อือหือ
เห็นเห็นเขาชอบเล่นกังอ่ะ
ก็ได้มาทั้งหมดสี่ตัวไม่ซ้ำกันเลยนะดีใจมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สี่ตัวลูกอ่าอันนี้เป็นกวางมีผีเสื้อแล้วก็ได้แหวนด้วยนะไหนน้องเวียมใส่นิ้วไหนได้แหวนอ่ะ โอ้ยยา แล้วน้องบีเอ็มก็ใส่แหวน อ่า
เฮ้ย ก็ได้เหรอ
เอาโชว์เพื่อนๆดิสวยๆ <laughs> เขินทำไมอ่ะโชว์เอาทำไงทำงี้
ไม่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 ตก
ไม่ใช่ให้โชว์ว่าใส่แบบนี้นิ้วพอดีนิ้วเด็กอนุบาลเลยนะคะน่ารักเชียว เออน้องๆคนไหน
ทิ้งหนุ่มมาแล้ว
อยากได้แหวนน่ารักน่ารักอย่างนี้ไปลองเปิดดูนะเผื่อได้นี่ สีชมพูฟ้าสวยสีเข้ากับเด็กผู้หญิงเลย
ก็นึกว่าจะได้หมาป่า
อะ
นึกว่าจะได้หมา
สีชมพูไม่ได้หมาป่าหรอกนี่ไงน้องก็เปิดได้วัวกระทิงนี่ไงแล้วก็ได้หมีแม่ได้ของผู้หญิงหมดเลยแม่เหมือนเราจับกันถูกเลยนะแม่ก็ได้ของเด็กผู้ชายแม่ก็ได้ของเด็กผู้หญิงพอดีเลยสองตัวอ่ะทีนี้มาชิมขนมแล้วเหรอโอ้โห โชว์เพื่อนๆซิขนม เอาขนมโชว์เพื่อนๆนี่ ตักมาคำใหญ่ๆ
ทำไมมันหลุกจะเป็นงั้นอ่ะ
นี่ไงมันมันละลายอ้าวชิม
มันหัวดำ
โอ้โห คำใหญ่ไปเลย อร่อยไหมครับ กินเสร็จแล้วต้องทำไงอ่ะ
น้ำปัง
แปรงฟันด้วยนะคะกินเสร็จแล้วแล้วแม่ก็ให้น้องบีเอ็มกินแค่อันเดียวเองนะคะไม่ให้กินหมดไว้กินวันละอันนะ เพราะว่ามันมันหวานนะคะต้องค่อยๆกินนะเด็กๆกินแล้วก็ต้องแปรงฟันด้วยใช่ไหมครับ
ลูก
คลิปนี้พวกเราก็มาแกะไข่ kinder เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม
กดไลค์ให้ให้ถึงให้ถึงแสงคมด้วยนะ
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แม่กับน้อง บี เอ็ม ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบา
กดไลค์ถึงหมื่นคง
ย เมื่อกี้บอกแสนตอนนี้บอกหมื่นแล้วนะคะ
เอาหมื่นละ